สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาคาดเดากันดีกว่านะ มาร่วมกันทายกันนะครับว่า Ranger NFT ตัวต่อไปจะเป็น Ranger ตัวไหนนะครับ อ่ะตัวล่าสุดนะเจสสิก้าอาเทนาหมดแล้วไม่มีสินค้าแล้วนะครับอ่ะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นการนับถอยหลังแล้วนะเหลืออีก เก้า วันกว่าๆครับ เพราะว่าโคโรโบรอบนี้นะโคโนซึบะนะครับจะไปจบลงนะครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด อ่านะครับก็เดี๋ยวนะครับวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยยังไม่เป็น Ranger ตัวใหม่ของมกราคมนะอ่าก็จะเป็นเรื่องของการเขาดาวนะครับเข้าสู่ปีใหม่นั่นเองนะครับก็จะมีตู้ธาตุยอดนิยมอ่ามาอย่างละตัวนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกอ่ากิจกรรมเป็นพวกเขาดาวอาจจะมีแจกของอะไรเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราติดตามนะจะแบ่งเป็นสองช่วงนะก็จะเป็นคริสต์มาสก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าจบรอบโคโลโบแล้วก็จะเป็นเขาดาวเข้าสู่ช่วงปีใหม่นะครับ อ่ะซึ่งตอนนี้นะใครยังอยากสู้กับตู้กาชาอยู่ครับยังอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์ครับหรือเติมเปิดเติมทุนนะอ่าขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับ เอ ซี เค เกม Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับอ่าเจ้านี้ไว้ใจได้แน่นอนนะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆด้วยอ่ะใครเล่นเกมอื่นนะร้านนี้ราคาถือว่าค่อนข้างจะถูกเลยนะครับใครสนใจนะรีบไปที่ร้านนี้เลยนะครับตามลิงก์นะครับ เอ ซี เค เกม Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดติดตามร้านค้าเอาไว้นะครับเวลามีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเน้นย้ำ plan อีกครั้งนะยังมีคนถามอยู่เยอะมากครับคือส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปหรือว่าอาจจะเปิดไปไม่ถึงเนื้อหาตรงที่แจ้งข้อมูลนะครับคือ plan เนี่ยอ่าสี่ทุ่มวันพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย น่าจะมีตาราง login พิเศษมาเลยนะครับตอนสี่ทุ่มนะของคริสต์มาสนะครับส่วนจะแจกอะไรเนี่ยก็เดาว่าคงจะเป็นตั๋วกาชานั่นแหละเพราะว่ากิจกรรมโคโรโบเนี่ยมันถูกเปลี่ยนจากตั๋วกาชาไปเป็น ruby ห้าสิบบวกห้าสิบ ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะแจกในวันที่ยี่สิบห้าเลยนะอ่าแต่ว่าก็ยังทันอยู่ในช่วงคริสต์มาสนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าตั๋วเนี่ยน่าจะมาแจกเยอะอยู่เหมือนกันในช่วงคริสต์มาสแล้วก็เขาดาวปีใหม่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกอะที่ถูกยกเลิกนะครับว่าจากตั๋วกาชาในกิจกรรมโคโรโบเนี่ยเปลี่ยนเป็น ruby คือแบบโอ้ยนานอะจนจำไม่ได้แล้วไม่รู้กี่ปีแล้วนะอาฉะนั้นเดี๋ยวเราลุ้นแล้วกันนะครับใครยังอยากต้องการเปิด Ranger นะตั๋วกาชาก็ไปลุ้นกันนะครับส่วนนะครับ Ranger คริสต์มาสนะครับซึ่งก็คาดการณ์ว่าเป็นบินแสงอ่ะทำคลิปให้ดูไปแล้วเมื่อวานนะครับแล้วก็เกียร์คริสต์มาสนะครับห้าดาวถึงแปดดาวนะครับก็ทำคลิปไปบอกหมดแล้วนะอันนี้คือน่าจะมาไม่เกินยี่สิบสองแน่นอนอาจจะมาสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดไหมหรือเที่ยงคืนของวันพฤหัสนะครับหรือจะเป็นช่วงอ่าก่อนสิบโมงเช้าต้องใช้คำว่าก่อนสิบโมงเช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบสองเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าวันศุกร์ตอนเย็นเนี่ยผมไปออกรายการนะต้อง spoil คริสต์มาสฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคริสต์มาสมันต้องมาก่อนแน่ๆคือจะมีแค่ช่วงสองวันนี้แหละก็คือสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ ยี่สิบสอง ก่อน สิบโมงเช้าอ่ะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอนครับว่าจะมาตอนไหนคือตอนนี้ผู้พัฒนาเนี่ยเขาโอ้โหทำอะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลยคือแผนต่างๆตอนนี้เขาไม่บอกอะไรเลยทีมงานก็ยังไม่รู้นะครับเรียกได้ว่าต้องมารู้กันหน้างานพร้อมกันนะคือเรียกได้ว่าอาจจะรู้กันแบบพร้อมๆกันเลยคือผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยผู้พัฒนาตอนนี้แอบซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ในเกมเจอบั๊กต่างๆอย่างเช่นบั๊กหยุดห้าวินาทีนะครับที่เห็นใน replay เนี่ยอันนี้ปกตินะอ่าไม่ผิดนะครับเพราะว่าเล่นจริงมันติดทุกตัวนะครับแต่ว่าใน replay เนี่ยมันจะเห็นแค่นั้นนะครับซึ่งใน replay ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็อ่าบั๊กตีบวก Ranger ครับคือตีบวกไปเลยมันเป็น Ranger ตัวเดิมมันเป็นแค่บั๊กภาพแต่บางตัวคือมันตีบวกไม่ได้จริงๆอันนี้ก็ต้องอ่าออกมาที่หน้าทีมนะครับหรือจะออกเกมเข้าใหม่อ่าอันนี้ก็เป็นบั๊กซึ่งพอเวลามีบั๊กแบบนี้ในเกมรู้เลยครับว่าหลังบ้านเนี่ยทำอะไรอยู่อย่างแน่นอนซึ่งเขาก็งุบงิบมากนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกนะเช่นเดียวกันกับตัว Ranger NFT นะครับอ่า Ranger NFT อ่ะอธิบายสั้นๆอีกครั้งหนึ่งง่ายๆนะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์พิเศษของทางญี่ปุ่นอ่านะครับเขามาทดสอบกับเกม Ranger เป็นเกมแรกแล้วก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยว่าจะไปออกที่เกมอื่นคือตั้งใจมาลงที่เกม Ranger ฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบบอกว่าแบบเฮ้ยเกมทำไมแจกเยอะทำไมใจดีกิจกรรมนะครับไอ้ดาวเคราะห์โอ้โหแจกดาวตกดาวตกนะครับแจกเยอะแยะมากมายเกมจะปิดตัวใช่ไหม คือ Ranger เนี่ยมันเป็นเกมเบอร์ต้นของค่ายไลน์นะครับเขาดูแลเป็นพิเศษฉะนั้นเนี่ยซีซั่นสิบบอกไปแล้วนะครับว่าแผนการบริหารสิ้นสุดแล้วนะครับคือซีซั่นสิบนี่คือแผนไม่สิ้นสุดนี้ไม่ได้หมายความว่าเกมจะปิดนะหมายความว่าแผนการอัปเดตซีซั่นสิบเนี่ยวางแผนลากยาวไปถึงสิ้นปีเรียบร้อยแล้วฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวคงจะได้เห็นไอ้พวกที่แบบว่าเฮ้ยเกมเขาไม่เปิดเกินสิบปีหรอกเกมไม่เปิดสิบปีเดี๋ยวก็คงดูนะเกม Ranger นะครับเพราะว่า เอ็น เอฟ ที นี่เขามาลงที่เกม Ranger อย่างเดียวนะแล้วก็ลงยาวเลยนะครับอ่านะครับอาฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่า Ranger NFT ตัวใหม่นะครับมันจะเป็น Ranger ตัวไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวไปย้อนดูกันก่อนนะอ่าในส่วนของ plan นะครับ plan ตัวแสงมืดเก่านะครับที่ทำเป็นเก้าดาวนะอ่ะมีคนถามเข้ามาอยู่เหมือนกันครับว่า Ranger NFT เนี่ยมันมีโอกาสจะเป็นอ่าตัวแสงมืดเก่าได้ไหมนะครับคืออ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันอาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อนนะอ่าตัวของอลิสติกิเนี่ยมันเป็นรูปที่เข้ามาอยู่ในเกมเป็นไฟล์ที่อยู่ในเกมจริงๆเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับอ่านะครับว่าเฮ้ยเขาเอาเข้ามาจริงแต่การเอาเข้ามาแบบนี้ผมบอกไปแล้วว่าบางทีมันเอาเข้ามาเป็นตัวอย่างแล้วก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ก็เป็นไปได้นะครับหรือนะครับตอนแรกก็คงจะตั้งใจว่าเฮ้ยไอตัว แสงมืดที่มาทำเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็คงตั้งใจแหละว่ากะจะเอามาทำจริงๆแต่สุดท้ายเหมือนคุยกันแล้วเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่านะครับเพราะว่าแผนของ Ranger แสงมืดเก่านะครับที่มาทำเป็นเก้าดาวเนี่ยมันยังอยู่ในระบบนะเพียงแต่ว่าผู้พัฒนาเขาบอกว่ารอว่างก่อนรอแบบทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนคือเขาใช้คำว่ามาเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้นไม่มีกำหนดการเลยครับเช่นเดียวกับ ด่านยากนะครับด่านยากก็ไม่ได้อัปเดตสักทีนึงแสดงว่าเขาอาจจะทำเนื้อหาใหม่อยู่ก็คือด่านปกติขยายเนื้อหาออกไปอันนี้เดี๋ยวรอดูนะอาจจะเป็นปีหน้านะคิดว่าน่าจะเป็นมกราคมเป็นต้นไปแล้วจะเป็นมีนาคมนะครับฉะนั้นเนี่ยโอ้ยเขาเตรียมเตรียมทำอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับอันฉะนั้นเนี่ยเรนเจอร์นะครับแสงมืดเก่าอันนี้คือจริงๆก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าคุยคุยกันไว้แล้วนะครับว่าเรนเจอร์นะครับแสงมืดตัวเก่าเนี่ยที่ทำเป็นเก้าดาวเนี่ยยังมีอยู่ในโปรเจกต์สี่ตัวเบื้องต้นจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไหมไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆนะแต่ว่าเบื้องต้นนะครับ ในฝั่งของตัวธาตุมืดเนี่ยจะเป็นตัวโยมินะครับกับตัวของเจมม่วงอ่ะสองตัวนี้จะเป็นแผ่นนะครับมืดเก่าทำเป็นเก้าดาวนะครับส่วนฝั่งของแสงเนี่ยจะเป็นอาม่านะครับแล้วก็เจสสิก้าแสงอันนี้คือเขาบอกมาแบบนี้เลยแต่สุดท้ายเดี๋ยวพอถึงวันนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้เขาเขาสามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ทำไงก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหมซึ่งนะกว่าตามองดูแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะมีตัวไหนเอามาทำเลยฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนเรนเจอร์ตัวปกตินะครับ อ่าตัวปกตินะน้ำไม้ไฟนะครับที่จะมาเป็นตัว Ranger NFT นะครับก็ไม่ได้มีโครงการจะมาทำเป็นเก้าดาวเพราะว่ามันอยู่ในโปรเจกต์ NFT ไงอ่าอันนี้คืออย่างที่บอกว่าเฮ้ยเกมเขาคงคุยว่าต้องการจะแบ่งส่วนกันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อ่าเดี๋ยวไปไล่ดูกันนะคือของรอบที่แล้วเนี่ยคืออย่างที่บอกว่า NFT เนี่ยมันเป็นอ่าโปรเจกต์ที่ทางไทยเนี่ยยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายมากนักนะครับเขาก็เลยจะไม่ได้มีการโปรโมทพิเศษนะครับในเรื่องของตัวละครเนี่ยผู้พัฒนาก็จะไม่ค่อยบอกเขาก็ไม่ค่อยบอกเท่าไหร่นะเออฉะนั้นเนี่ยก็มาคาดเดากันครับในรอบที่แล้วเนี่ยผมทายถูกว่าตัวเจสสิก้าอาเทนานะครับอยู่ในอยู่ในโอกาสที่มันน่าจะมาส่วนรอบเนี้ยผมเดาว่านะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ search หาจาก สองความสามารถนี้เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ อ่ะเขาไม่ให้ search หาแบบนี้เหรอ อ่ะเดี๋ยวลองดูทีละอันอ่ะโอเคนะครับคือนะครับในตัวปกติไอ้นี่มันเป็นเก้าดาวไปแล้วนะครับอ่าส่วนตัวนี้เหรอเฮ้ยตัวนี้ก็เป็นตัวหนืดอยู่เหมือนกันผมผมจำไม่ได้แล้วฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยผมว่าก็อยู่ในโอกาสที่จะมาได้อยู่เหมือนกันแต่ผมเล็งเอาไว้ว่าเป็นตัวซารี่เฮดพิษนะอ่าผมว่าซารี่เฮดพิษเนี่ยมีโอกาสนะครับแล้วก็ ตัวเนี้ยไม่อยากให้มาเลยคือผมมองว่าตัวที่เขาจะมาทำเนี่ยมันมันน่าจะต้องนะครับมีความสามารถที่เป็นตัวหนืดและหนืดนะอ่านะครับแล้วก็คือถ้าตัวไหนที่มันเก่าจริงๆอ่ะ skill มันอ่ะไม่ได้แล้วผมว่า skill มันไม่ผ่านเลยนะอ่านะครับ มันอาจจะต้องเอามาทำใหม่อย่างพวกฝั่งเนี้ยผมว่ามีโอกาสนี่เทพซุดนะครับถ้ามาเป็น NFT ผมว่าก็เจ๋งอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเทพซุดก็ถือว่ามี damage นะครับอ่ามี buff สะท้อนนะก็เป็นตัวที่ใช้ได้ดีดารุมะอ่ะก็อยู่ในข่ายเช่นเดียวกันนะนะครับจริงๆหลายตัวเลยเออหลายตัวอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่ามีโอกาสนะครับก็อ่าบาวซุดนะครับดารุมะนะครับ อ่า โอ้ชงชาเหรออ่ะก็ก็ได้อยู่มั้งครับหรือจะเป็นตัวนี้ก็ถือว่ายังยังไม่เข้าข่ายอ่ะผมมองเอาไว้นะผมมองเอาไว้สามตัวหลักๆนะครับก็คือบาวซุดนะครับแล้วก็ดารุมะนะครับแล้วก็ตัวแซลลี่เฮดพิทส่วนถ้าเกิดเป็น Ranger ตัวที่แบบเฮ้ยเก่าเลยอ่ะเก่าๆจริงๆเนี่ยอ่าหลายคนมองไปที่ตัวบราวน์นะครับ อ่าเดี๋ยวไปหาดูนิดนึงนะ นี่นี่จริงๆตัวนี้เอามาทำก็ได้อยู่เหมือนกันนะก็น่าสนใจนะบราวน์ตัวตลกนะครับส่วนเจ้าบราวน์เสือขาวอ่ะเดี๋ยวไปดู Ranger แบบว่า ค่อนข้างจะเก่ากึกมากๆนะครับคือผมว่าน่าสนใจเพราะเป็นตัวที่เฮ้ยเขาชอบกันค่อนข้างจะเยอะถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าผู้เล่นเนี่ยชอบมากๆนะในอดีตนี่บราวน์เสือขาวครับแล้วก็ตัวเกมก็ทำเป็นร่าง hyper นะบราวน์เสือดำนะคือถ้าสมมติว่าเอาตัวนี้มานะครับ มันจะต้องปัดฝุ่นอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวลองดู skill นะครับพลังโจมตีอ่า damage ต่อวินาทีก็เป็น skill พิษนะครับแล้วก็เป็น damage กระเด็นอ่าถ้าสมมติตัวเกมปรับให้แบบตัวเลขเพิ่มขึ้นมาหน่อยอ่ะทำได้อยู่แล้วครับ damage เพิ่มมาเป็นยี่สิบเท่าสามสิบเท่าอะไรก็ว่าไปนะครับใส่ทะลุเข้ามาสักนิดนึงอ่ะเป็น damage ทะลุกระเด็นนะครับอันนี้ก็เป็น damage พิษนะครับอ่าแต่ทะลุหรือไม่ทะลุก็ไม่รู้นะนะครับส่วน อ่ะ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่เหลือนะครับก็ไปทำความสามารถเก้าดาวใหม่อ่านะครับส่วนความสามารถ hyper เนี่ยเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วนะครับต้องไปทำต้องไปทำใหม่อ่าก็จะต้องมีการทำใหม่จะนิดนึงก็คือความสามารถ hyper แล้วก็ความสามารถเก้าดาวคือถ้าเกิดเป็นตัวเก่าที่เก่ามากๆเนี่ยมันจะอ่ามีข้อเสียเปรียบอยู่ตรงที่ว่าเกมเขาจะต้องคิด skill คิดความสามารถใหม่ซึ่งมันต้องใช้เวลาซึ่งผมไม่รู้ว่าเขามีเวลาอยู่หรือเปล่าถ้าเขามีเวลานะครับไอ Ranger ตัวเก่าพวกนี้มันถือว่ามีโอกาสเอามาทำได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นตัวที่แบบว่าเฮ้ยยังอยู่ในยุคที่ไม่ได้เก่ามากนักเนี่ยอาจจะปรับ skill แค่เล็กน้อยความสามารถอาจจะใช้ความสามารถเดิมก็ได้แล้วก็ไปใส่ความสามารถเก้าดาวเนี่ยอันนี้ถือว่ามันใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะฉะนั้นเนี่ยไอพวกตัวอาจจะดารุมะอย่างนี้นะครับอ่าอาจจะตัวบาวเทพซุดอย่างนี้หรืออาจจะซาลิเฮดพิษอย่างเงี้ยมันมันดูมีภาษีมากกว่านะครับแต่ว่าตัวเก่าผมก็อยากให้ทำอยู่เหมือนกันนะ อ่านะครับค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่อาจจะดูตัวอื่นแล้วดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษอ่ะซึ่ง เอ็น เอฟ ที นะครับก็ เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับแล้วก็ถูกนำมาขายแบบที่จะต้องแย่งกันซื้อนะครับแล้วก็เสียตังค์นะครับห้าสิบชุดไอ้ห้าสิบชุดนั้นเนี่ยสามารถเทรดได้เทรดเฉพาะตัว Ranger เลยอันนี้ทำคลิปบอกไปแล้วนะครับสามารถเทรดได้เลยด้วยตัว Ranger อ่ะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอ่าถ้าสมมติทุกอย่างมันมันลงตัวนะครับมันผ่านข้อกฎหมายนู่นนี่นั่นเนี่ยฝั่งไทยก็จะเทรดได้ง่ายขึ้นตอนนี้ถ้าจะเทรดเนี่ยมันต้องพึ่งญี่ปุ่นต้องให้ญี่ปุ่นเขาทำเพราะว่าญี่ปุ่นเขาสามารถเทรดได้อ่ะก็ต้องไปใช้ข้อมูลของทางนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถเทรดได้นะครับอ่ะส่วนในตรงนี้เนี่ยอันนี้จะเทรดไม่ได้นะครับก็ถ้าขายต้องเป็นการขายยก ไอ ดี ซึ่งเขาก็ให้สุ่มนะครับห้าร้อยตัวอันนี้ก็หมดแล้วนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอีกเนี่ยสิบวันนะครับก็ไปตรงกับวันที่ยี่สิบแปดพอดีฉะนั้นเปิดเซิร์ฟมานะวันที่ยี่สิบแปดก็จะเป็น NFT อ่ะเพื่อนๆอยากเห็น Ranger ตัวไหนนะครับก็ลองมาบอกกันนิดนึงนะว่าอยากจะให้เป็นตัวไหนนะเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ว่าบางทีข้อมูลต่างๆที่เราพูดคุยกันที่เราคอมเมนต์เนี่ยบางทีมีคนเขามาดูนะแล้วเขาก็นำข้อมูลนะไป feedback ให้ทางผู้พัฒนาอ่ะเพราะว่าอ่าผู้พัฒนาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะฟังผู้เล่นนะครับแต่อย่างที่บอกว่าบางอย่างคือถ้า มันทำไม่ได้บางทีเป็นการขอร้องที่เยอะมากเกินไปอ่าหรือแบบว่าทำแล้วติดขัดอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าทุกอย่างนะครับผู้พัฒนาเขารับฟังจริงจังคือผมเนี่ยไปได้ข้อมูลนะเขาบอกมาเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยเข้าใจจริงเพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ทำแบบนี้อ่าเขาก็บอกง่ายๆเลยว่าหนึ่งสมมุติว่าทำแล้วเจอบั๊กต่อเนื่องเขาก็ทำไม่ได้กับสองมีเรื่องข้อกฎหมายนะที่แบบหยุมหยิมมากเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอ่าทางญี่ปุ่นเนี่ยสมมุติการทำแบบเนี้ยมันมีข้อกฎหมายนะครับข้อกฎหมายเขาไม่รองรับเนี่ยปัดตกเลยเรื่องนั้นก็คือทำไม่ได้เลยนะครับต้องแบบว่าไปนั่งดูว่าแบบเฮ้ยมันจะมีช่องทางที่เรียกได้ว่าซอกแซกได้ไหมนะครับอย่างเช่น collabo อันนี้เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับอย่าง collabo แบบเนี้ยนะครับอ่ามีเกมอ่ะผมไม่เอ่ยชื่อเกมแล้วกันมีบางเกมเนี่ยเขาได้ลิขสิทธิ์ collabo ที่เออเขาได้ลิขสิทธิ์การ collab อ่าจริงๆความหมายเดียวกันนะ collabo collaboration ความหมายเดียวกันนะแต่ในเกม Ranger เราใช้คำว่า collabo เกมอื่นเขาใช้คำว่า collab ความหมายเดียวกันนะคือเกมอื่นเนี่ยเขาได้นะครับพวกอนิเมะชื่อแบบดังแบบดังระดับสูงมากๆนะครับเขาบอกว่าทางนั้นเนี่ยเวลาเขาไปซื้อลิขสิทธิ์อ่ะเขาไม่ได้คุยกับบริษัทใหญ่เขาไปคุยกับตัวแทนเออพอซึ่งมันคุยกับตัวแทนเนี่ยมันก็เรียกได้ว่ามีการซอกแซกเขาเลยนำมาได้แต่ทางของ ไลน์เนี่ยเขาถือว่าเป็นบริษัทใหญ่นะครับเขาก็จะไม่มีการคุยซอกแซกเขาเวลาคุยเนี่ยต้องไปคุยกับเจ้าของลิขสิทธิ์โดยตรงฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบว่าต้องพูดคุยกันเยอะนะครับมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงฉะนั้นบางเรื่องที่มันดังมากๆนะครับหรือว่าเขา ไม่พร้อมอ่าไม่พร้อมจะให้เราเอามาทำเป็น collabo นะครับหรือว่าคุยรายละเอียดตกลงไม่ได้เนี่ยมันก็เลยทำงานกันไม่ได้ฉะนั้นในเกม Ranger นะครับมันมีรายละเอียดเยอะมากฉะนั้นเพื่อนๆที่แบบชอบมาบ่นว่าทำไมทำแบบนี้ไม่ได้ add เพื่อนโดนแบนนู่นนี่นั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องกฎหมายมันเป็นเรื่องอะไรที่ทางไลน์เนี่ยเขาค่อนข้างจะหยุ่มหยิมแล้วเดี๋ยวอนาคตมันจะยิ่งเคร่งครับมากขึ้นไปเรื่อยๆนะก่อนหน้านี้ผมก็เล่าให้ฟังแล้วว่าเขาจะเคร่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เคร่งตามนั้นจริงๆแล้วเดี๋ยวต่อไปนะก็อาจจะเคร่งมากขึ้นยกเว้นจุดหนึ่งที่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเขาแยกข้อมูลระหว่างตัวเกมกับตัวแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน ไลน์ ออกจากกันได้นะครับอ่าอันนั้นปัญหาจะเริ่มลดลงแล้วอ่าเพราะว่าเราก็จะเล่นกันอยู่แค่ในเกมมาเวลาไปเปลี่ยนรูปนะเปลี่ยนชื่ออะไรไม่กระทบต่อตัวแอป ไลน์ เนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งเขาแยกได้เนี่ยก็จะเป็นไปตามนั้นนะเช่นเดียวกันนะเรื่องของโปรไฟล์นะครับอ่าโปรไฟล์ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะปีหน้ามีมีแน่นอนครับปีหน้ามีเรื่องของโปรไฟล์แน่นอนแต่อยู่ที่ว่าจะเป็นแบบไหนอ่าให้เราเปลี่ยนเองไหมหรือเป็นของตัวเกมเอามาให้เปลี่ยนใหม่นะครับหรือว่าเป็น collabo อ่าอันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกันนะจะได้แต่จริงๆนะ คือถ้าเราไม่ใช่เป็นรูปของเราเองน่ะยังไงเราก็แยกไม่ออกอยู่ดีส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปตีอ่ะเดี๋ยวลองไปตีนะคืออย่างผู้เล่นหน้าประจำเนี่ยส่วนใหญ่รูปเขาก็จะไม่เปลี่ยนหรือบางคนชื่อเขาก็ไม่เปลี่ยนอย่างเงี้ยสมมุติแบบสมมติผมเจอคนนี้ ชื่อเหรออ่ะอาจจะคุ้นอยู่ไหมแต่พอเป็นรูปเงี้ยรูปมันเหมือนเหมือนกันหมดเลยเงี้ยเราก็เริ่มที่จะแยกไม่ออกแล้วนะว่าแบบใครเป็นใครนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าสุดท้ายนะครับ อ่าเกมจะทำออกมายังไงนะในส่วนของโปรไฟล์นะไม่ต้องห่วงนะคืออะไรที่เราขอไปเนี่ยเขารับรู้อยู่แล้วครับแต่อย่างที่บอกนะว่าเวลาเขาจะทำหรือไม่ทำเนี่ยมันก็มีเรื่องของเวลาบ้างนะครับเรื่องของอ่าทำแล้วมีปัญหาต่อเนื่องนะหรือทำแล้วแบบติดข้อกฎหมายของทางญี่ปุ่นนะต้องเน้นนะอ่าเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของทางญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่าอย่างเรื่องราคงราคาอะไรประมาณนี้มันก็มีเหตุผลนะเขาเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ปรับให้ราคาเนี่ยมันถูกอ่าเพราะว่าทุกประเทศเนี่ยก็จะใช้อัตรานะครับที่เป็นเรทเดียวกันใน store นะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดบางประเทศนะครับที่เขาได้เปรียบเรื่องของค่าครองชีพเขาอาจจะเติมได้ง่ายขึ้นมากเกินไปอ่าอันนี้คือเป็นมุมมองเขานะอ่าเราไม่รู้ครับอย่างที่บอกครับว่า ทุกเรื่องนะที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเกมเขาทำแบบนี้วะเพราะอย่างที่บอกครับว่าเราไม่รู้นะครับว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นมันอาจจะติดปัญหาบางอย่างที่เขาจะต้องเลือกทางออกเป็นแบบนั้นอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับเป็นบั๊กนะครับหรือว่าติดข้อกฎหมายอ่าหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่ะอย่างนี้นะไปตีปุ๊บเนี่ยไม่รู้ละไอคนนี้ใครวะเผลอๆมันอาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้นะอย่างคนในกิลด์ผมอย่างเงี้ย ไม่ได้เปลี่ยนรูปอย่างเดียวเปลี่ยนชื่อผมจำลูกกิลผมไม่ได้ละอ่ะถ้าก็โอเคมีการตีกันไปก็กราบขออภัยนะเพราะว่าพอมาเป็นแผนนี้ปุ๊บไม่ได้ซีเรียสละเรื่องตีกันเองใน พี วี พี นะครับเอาโอเคก็มาลองทายกันดูนะว่า Ranger NFT ตัวใหม่อาจจะเป็นตัวละครอะไรครับส่วนแผนนะอ่ะเน้นย้ำทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงนะครับ พอยี่สิบแปดจบ collabo ปุ๊บนะอ่าด่านวิ่งก็จะมาเลยพอด่านวิ่งมาตัว buff คะแนนในด่านวิ่งเนี่ยจะเป็นตัวบินนะครับในคริสต์มาสเนี่ยตัวบินคริสต์มาสเนี่ยอ่าจะ เอามาเป็นตัว buff คะแนนในด่านวิ่งก่อนอ่าก่อนที่ Ranger ของมกราคมมาเดี๋ยวพอ Ranger ของมกราคมมาเนี่ยตัว buff คะแนนด่านวิ่งก็จะเป็นของตัวใหม่แล้วอ่าส่วนตัวบินตัวเก่านะครับอ่าที่ทำคลิปเมื่อวานนะก็จะอยู่ในตู้กาชาคริสต์มาสด้วยแต่เขาจะไม่ขึ้นรูปนะเขาจะไม่ขึ้นรูปแต่ว่าทุกปีจะมีคนเปิดได้ Ranger ตัวเก่าอย่างสมมุติว่าตัวบินใหม่มานะอ่าเราอาจจะมีโอกาสเปิดได้ตัวซัลลี่นะครับซัลลี่ซันต้าบินนะครับหรือว่าตัวบราวซันต้าบินอ่ามีโอกาสเปิดได้นะอ่าแต่ว่าตัว buff คะแนนจะเป็นแค่ตัวใหม่ เท่านั้นนะครับอ่ะแล้วก็ธาตุยอดนิยมนะมาอย่างละหนึ่งตัวนะครับส่วนโค้ดแสงนะครับจะมาประมาณวันที่สิบกว่า สิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้นะของมกราคมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะเป็นโคตรมืดอ่ะจากนั้นก็วางแผนกันดีๆครับว่าจะเตรียมเปิดอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะแต่ตอนนี้นะยังไงได้ใช้แน่นอนครับรูบี้หมดตัวกระชับหมดครับร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ เอ ซี เค เกม Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทางรูบี้แล้วก็แพ็กเกจต่างๆอ่ะร้านค้าไว้ใจได้นะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นด้วยครับใครสนใจรีบไปดูที่ร้านค้าได้เลยนะอ่ะทั้งเกม Ranger ทั้งเกมอื่นครับเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ เอ ซี เค เกม Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะติดตามร้านค้าไว้เวลามีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมนะครับเอาวันนี้แผนต่างๆก็ประมาณนี้นะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ